ตอนนี้ก็เดินทางออกครับ มาเจอกับช่างตี๋หลักหกก็เสี่ยตี๋ครับ ช่องช่างตี๋อีสานใต้หลักหกก็เสี่ยตี๋นะครับ วันนี้มาดูช่างแมวครับ เนี่ยช่างแมวครับ นี่นะนุครับ ดูนะนุครับ นี่ครับนะนุครับ นี่ช่างแมวครับ นะ นะนุ นะนุ อย่า อย่า นี่เล่นน้ำกันครับ มีของอนุ <laughs> นี่น้องๆ ครับ น้องเด็กๆ ครับ นานๆ เรามาครั้งหนึ่งครับ ที่เรามาครับ นานๆ เรามาครั้งหนึ่งครับ ครั้งเดียวเท่านั้นครับ ที่เราถึงช่างตี๋ถึงกลับมาครับ เอ้ย เดี๋ยวเราต้องไปถนนใหญ่เลย คลิปนี้เราอยากใกล้มันถึงบ้านอยากกู FC อ่ะ เบื่อครับ เบื่อ ก็คืออีกอย่างหนึ่งคือนำหน่วยความจำต้องติดเต็มเหมือนกันเนี่ย ต้องลบคลิปบางคลิปที่ไม่ได้ลงครับ